แเอาน้นนมัดเอามมพร้อมดมชาเข้าก่อนะแต่เราบอไม่เป็นม้อยเขาดูดไปแล้วเน่ไม่ช่ไม่ได้ยามต้มรนะเบ่งทีมุ้ยจังเลแมเไผไผเป็นตัวเอกก่อยไผ่เป็นตัวอนันหน เื่อนแล้วไอ้สี่สมือองเงาตนตัวนี้เลยตัวนี้ของใครอนี้แมงนิ้งอันนี้ของเหาอันนี้ของเหาใช้อันอันนันเหรอมันค่าลูกมันมาไม่ได้ทุกันเลยฮนะมันฆ่าลูกหนอมันทชาเพอป้งแชเพิ่แล้ววไม่กินแมงมูมล้วก็ฆ่าลูกจุมดิลวนยลงวกอเลยว่เานมือนอเพียงเนอะเออมากินแค่เพียงเนอ แกเที่ปตักแกตน้นมาเสรนี่แม่คนมันมัอนบน่งแกนะแกน่อน้าัน้องหม่าแกงหน่อมีเจนชิเลกินแกงเลกับบีมันยงกับบีบดขาวฮนบอเอาบปะฮวอนเอาบอเนะกินยู่ปลาให้พี่กับาะอืมเนี่ยัดูเนาดูธรรมชาติอ่ะเตะกีว่า พาว่าวแม่เลาว่า <explicit> ว <Fur> ่าไปกินยูเทียนนาอยู่เทียนนาครับออว่ากินเทีนนา้ขังจะไปกินอเทียนนาเมันไก้ได้สวยสีฟูสีหเนาะแว้องกินเทียนนาบานี้เลนอ่างนึว่าพอไนไปไปเอาหนังแมวเขเเอาเตี่ยว เกงแก่งนองแก่งนองนี่เด้แก่งไม่ยอมเลยโอ้ยใจดีพาไปหากินข้าวบ่ากินข้าวนอกบ้านข้าวนอกบ้านเฮ้ยมามาทุกคนวันนี้กินข้าวสามัคคีวันนี้เนาะโต๊ะบึงอาหารก่อนวานนี้ทุกคนปูปอโต๊ะ มันหลายๆซ่ําเฮ็ดงานดอกดึกเนาะมีทั้งก้อยกุ้งก้อยปลาต้มปลามันบุดแกงปลานี่คุณเาชัดเลยเนาะแกงเล็กก็มี่นอยู่ะดูนี่อู้ต่อมาั่นเรียบเนาะล่าสุดที่เาสเฮาเวียเพิ่นาหด้ตัวเฮาเนาะาจาใหม่ๆสมักก็มีเด้อักก็มีปลาต้มเเล็กๆเนาะเอาเอเอาขึ้นมาเิเลย

มอนเต็มกระเป๋ากระเป๋าจะนิ่งแตกมันเอ้อกระเป๋าหมูเนาะหมูนี่เท่านั้นก็ไม่ได้แล้วเราเล่นแซ่เขาเไม่แซ่เลยอดีป่อยากเท่นเลยอยากไปหาเพิ่มไก่มาเนาะแกไม่เลนะะแ่ก้เทีกำลังวันเก้าีเมื่อดเพราะปลาเดียวกันข้าวบางคนมาเจ้าเห็นกันกินปลนเดียวกงนิ่ทีแมะโรลูโลอ๋อขอบใจเด้อ อาขายหอมนี่ก็ครบใจเลยเพิ่นเขาหอมจะว่าสิโตยกกัแบ่งกันเด้อบร้านเพิ่นย่อมยนได้เฮ็ดกินแพ่ทถึงสิเป็นนผ้าพันกันไาเพิ่นอือเจะใส่ตา อมเล็กที่ต mm ัวเชฟบอกเป็นล uh. kind of ูกไผ่เนี้อไผ่กะจับมาตรงยางมันไม่รับชี้เปลี่ยนเลยนี่มีกระดูกเชื้อหน่ออันนี้ฮาน่าไม่มีกระดูกหมูนเยอะง่าเอ็งกระดูกาเขาใส่นีแบบกระดูกมันจะืกเก่งมั้งสักที่เป็นซีเนต้อมนะจากชวนอชวนจะได้ไหนเนาะยี่ห้อซูนลีชิมเราเลยอุ๊เอฟลูกก่อนสักเล็กเล็กแอมเพราะวนี้อันคอยยังเอาเจ้ามดชูหางมดแดงออกแท้ ก็ิดอามือกีเราจะมือใหม่กับม่ได้รอกโมแม่ยังร้อนวันช้มันค้นมันไปเอาอันผมกินได้ฮือน่ะป้านี่ปิ้งชำนี่ผมพกคำแล้มันเห็ดเรียบร้อยเียจะปิ้งให้นอนะหมดจินแล้วคนคกินเลยปิ้งให้กินเนาะจะปิ้งให้หมดจะหมดจิตอยากิ้งให้แม่ิ้แล้วมันบุปกิน้งเมียบย่ปผเนาะสมมเราก็อไปแล้วเรมาหลับเนาะ รดก็มีอยู่ของคนณนบน้ปาเนาะใจบ้านนั่นเนาะอซื่อเออก้อยกุ้งนะยดได้ยืดได้ยืดอันนี้เอาบยอันนี้เอาเนยืดได้ืได้ไปเพื่นไปเพื่อมเปนาเตมูแดงเนาะผสมแกงนําอย่าไร ก yo? mm. ็ชย mm ่านนี่ไงบ่็ยานหน่ยบริหารหนอยบ่ก็สัมรอยกอนเนาคนจบนอกันนสัมิยานคนาเะคนจบมีอกันย่านป้ชัยเนาะย่านปุชยนี่จะเอาว่ามันผัยานวแนนั้นเนาะมันเลยย่านคนนะย่านจัญญาณและหยาพมานเลยหาดวติป่าย่าน้อ อธิญไปแล้วย่างตัดคกนีไปรถาอติดปากายันห้างนีชนไปเฮือนเฮาเด้อจักไปอยูเชือถ้าบมีไปหน้าเฮาเด้อแล้วไปยู่จุดมาหาเทนหาเนาะเอาถั่วกับปังกับปันนถมันมีโทรศัพท์ชื่อเขาได้แต่มีเงินนะบา้าปจามสทองบมาตัวมาขายเรือน่าเนามีเงินัเอานะ่้ขายนะเลยแยนะ ขอถูกว่าขอ้นผูมมีแล้วเนาะขอหนผูมมีคขอหนุ่มเชิเนบ่จะไปหายคนเราลู้นเลยเนาะเขาบอไม่เมี่เหาทั้งเขาหัน่แ่เมี่ยวจให้ยื้เอากับเมี่ยอแล้วกัะเอาเอาเล้วเนาะตัวขาบเอาหมูนี่จะให้เหาเอาเอา่อเดี่ยวเหาตัวบบบ้นเดียวดกันเถอตอนคนดังเห่ากับไปแหละไห่เห่าคนงอนงอนเอาแต่ผู้สาวน้อยบทอื่นบทอื่นบ้านหชกูก็แต็งกูอ่ะคนเหามันไม่ได้ระเต็งจะกีบคนพี่อาคนเหา เขารับกะไรท่านมาไม่เช่อเขาจะผ่านเนาเอานูนกันได้ินหอเปลาเารยอไรเาไ่ได้าตวไเขาไม่ได้มาตเูไปแล้วกูเมกูชาทมเนือา้โมาหาก่านูวมเชื่อถไหชมนอี่เาเอาูเขามักเเยเขาไม่ได้มาบอค่านมาท่านมาไปรถไปหาเฮาอ๋อมือเริ่มมีไฟก่บอกไฟไปเนะปะ ไปไม่ได้เลย no ไปบ่ไนี้ไปบ่ไปผ้าหับตัดทอทัทัเด้อทัเด้อบ่สุขภาเด้อทเชี่วไปนเนี้ยแต่แไปแหละทิถามวาแต่งหรือไมีแต่งมานนี้เอับจูว่าไูแต่งจะกี่บ่เออนี่นี่สมุทิว่าปบนอ่นมาว่าชิมห้าล้านเช่าล้านทักรแต่พอใจอันนี้ไม่พอใจเฮาจะไปเอ็เหรอน่าอาหมู่ไปว่าคมเพชรไปไม่บอกเฮาไปชื่อเรว่ะกะว่าหายว่าเฮามีหมักไม่มันเฮามีมัด บทอื่นคือแตงเาว่ะอันนี้แตงชาวบ้นชาวเมืองเขาแตงเขาม่ได้โกเพื่อนมีแตะงงนาผู้ายจำนนน้อยจำนน้อยกตัวแล้วเขาเท่าหน่อยเนาะมีแตงเน่เห็นไหว่าค่นเพื่อนเขาแตงชาวบ้านชาวเมืองอ้าเรไม่เห็ทีอะไ้ไปกินนกับเราบดเดี๋ยวมึงอันป่าวห้องเช้าที่เธอแล้วห้องอันบัญชีคนไปนะยังว่าวันขดงจำผู้ชอ

แม่มันยุนลูกมันคลนอ,อยู่นอกหันแล้วอีน้อยนะน,นี่บอกม,มันเอามาเอาอันนั้นมาคลนให้ได้เอาทยมาด้แม่มันอันนี้แม่บอกแม่แม่เอ็ดอันเนี้ยอ๋อไมน้ผมม่คุ้นม่ยังบดทางนั้นทุ่เอาเด้อมด <laughs> ทมาโลทั้ง,ทงนี้ยังลายก้อย,ยนี่ก็ยังลายทุย่มมาโล่ก็จะกมเห็นก็เราจะเลี้ยวกับเด็กเชยอย่าง ดเด็ได้ข้าแต่เห็นีด็กได้ไม่กินกิจาเขาบม่ได้กินข่าได้นะี่กินแต่ก่อยกับหลาบในยาเี้ยกูจะอะลรอิ่มั้งกินข่าวเช้าในหนึ่งข่าป้าแม่หลับมั้เขาเห็นดีนี่กะบแม่ตายไปหาที่ไปเลยลเอนเไปเลยเอนเกัแม่ตายนั้นเขาได้ยินแต่ข่าว มันนอไปนอนน้ามัอไมปละมากวหมดไปก็ไม่ละมาบ่ยูอยู่น้เลยมันไปกับแม่น่นกัมากเมื่อแรเเขาก็มาเอาป่ามากินมันน่าไปโกนทันเลยฮะไปโกทันเลยโกนทันก็ามันไปครับอันนั่นเดี๋ยวเมื่อรเขาไปลายได้เหมือนอะเลแปดคนเนาะมึงเขาไปน้าไปไปี่ชอมานี่ไปชามคนดน่งแม่นั่นครับ เขานี p, e âu, không, không th ้กับมันเขากรลักเขาดัเื่อมันไปน่ะเขาก็เลัเขาเอาไปเลยไปเธอานี่นไปชงฟใ้กระแมนไปกระมาปั่ลเขาเอาปลาคึอชงโจเขากี่ข้าวอยู่ตงมันหนาวมาอลกับมันแล้วาชงโจเึรเสอคอยได้กินเขาเลยเขาก็มาชคนเขานะผู้นั้นก็ไปก็ไ่ได้ยังแล้วนะชาวนั่นน่ะไปก็นอนบมาใจลำบึงลํำเรื่องใช้ รัองบอกใ่มือนน้มืออื่นมีลำเดงันบู่ชายนาดนแยงดนแยงบาดแยงต่ชวยพวกยานบ้นบ่ฮอดโดนแยงเป็นพวกโยยันมันหลุดลนบ่ไงพวกหนึ่งลวมันอยังม้นแ้มันลุเองมันหลุดหลุกได้ยันบัพักันนอนอกองคนหนานบามันไปเลยเราฮอดพุ่นเราโดนแยงไยันานบ่ฮอ

ผมว่คิดไม่ชัดไปกลัวเห็นโ่นดูไมู่้หรอเอายังได้ยังได้ก่ายังได้ฮะันมองได้บอก้าชิบไยังได้น้องคุเป็นแมงบอกันอันเอาพูนันอากเผานี่ยันอาุแปดชิปยังได้อยู่นะเ้ยอะาเล่นไม่ได้กับเล่น้ เดียแมคนเทาเียเนาเรียไม่ได้แต่กับพหา่ที่เอาทลูกับจท่าาพี่ก็พานะเราเอาล้วเนาะเาเราแล้วเอาไทหมอะไอสทำาเอากีไปชมเนาะเยอะไมนลนหรอาคือกันกับแขนเอาปบบลูกหมูมัหมเรกันวบอยู่ในหูน่นบ่ได้ ท่านมือยาวเลยพ่อท่านท่านตโตโลดเข้าใจหมดเลยบนยังว่าอามน้ำถวยโคมูยกหูถวยเห็นชัมจะไปป่ะไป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 นปไาไปไปไบไพไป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 ะกปปปไกินขปบปป เจทันกับคนนี้กินเห้กินแซ่บกว่าปานเดียวเนาะทำเดียวบ่กราจใกับเล้นคนก็ไปอยัางอื่อะไรเนาะทำุ้ปานเดียวกันัเีเนาะเอาเยวลือก่อัเลือกคนี้กับคนนั้นน่ยเจ้าก็จะเลือกคนใดได้ทำพัน จำกันเรื่องรถตู้ยังมาพญายังไม่ใจเนาะมันมันเป็นไรใส่ขอมาของว่าขัดป้อนป้อนเลือกผู้แทนกับคะแนนจำกันเด้อืมเป็นยังไงคนจำกันก็าไม่ได้เลยเนาะทำเลือกไม่เลือกหรอจกคนคนเดียวกันเอาให้เอาลืนว่ะเอ้ยเอาน้องของน้องเอาเอ้ยคุณสวาบ่าเอาถิ่นตัวเอ้ยขอให้หนองเทาเลยสมุดว่ะจำขันสาวกู

มีแต่แม่ไข่ไข่โดนเด้ไปไข่ไก่ก่อนเริ่มไปแล้วมันใหญ่เนาะอันใหญ่เนาะบอกนี่คนดิบทำอันใหญ่เปน้อแล้วอันให่งได้นอไแ่นอล้วนแล้วลองลองจังบันดาวแล้นชวนอันเนี้ันทำไมอน่ไปเร่อยตกการเรื่อกามั่นอกกการตกกนั่น

พัแกงเยพันไม่ได้เอาลูกซือซักพี่จ๊คไปคิดว่าสิมไม่ได้ออกเลยเดี๋ยวม่อเดวด้เอาพันมด้มาไม่ดี่มนออ้อมน่อ้อมกอันนี้เพเอออ้อมสิคือเลกมันมีใบอ่อนเหรเอไม่เอาสกเกลาอันนี้อืมรนีนะ ดีใหม่โคกการคนยาวันาผู้ชาวมาลายๆเลยบ้านนี่นะนันนเมงนชุดเดียเขากินเผาเว้ยสงสารเฮ้ยดีใหม่เขาจะเอามาแต่ ูุบุนอุบเนอะเออก็มางคนอะหอ่อน่มักมักถ่เนาะเขาเชี่ยมาเลยอคนตายป็นเกงงอยู่ตรงยตรงยงบอกนน่ะเลขบ่เึงดูควไหนมันไปคนเล่าเขาเลาหเขาไปอยู่พุทธหลายปีละมันมันเป็นคนไทยแ้เขาจมาชูเฮานี่ไปเนเที่ยวชงการเนี่ามานีเธื่อนึงดูนี่แมเขาจะมาชูเฮ มาแล้วครับุกทนี่คือโดไปดำาอคือมองดองเทป่วนหม่นมาู้งยังไงไก่โคไปนั่ไปได้เมาหลุดไปก็คนไปย่างไปเออไ่ได้ย่างค่ะเมาหลุดเขาไปดิฉันเองไก่เมาหลุดางพลังเต็มืออันนี้พ่อแต่ว่าไม่เมาไปคอนนี้คือเขาปรชื้อให้กินอีกเออเขาจด้ลูกไปยังไปพ่อทานบอก มือมูเป็นตนะฮะก็เอาห้าะคั่วเองเอาเห็ดิรสจาไปทับจ้าคเกเขาจังหวะอันคือเข้เอาเมียเด้อตูเด้อบูให้เอาเขาจะมาถูไปไปดิไปเดี่ยวมีนำยุ่ก่อนทบใหม่เลยำเองนะถึมาพูดแล้วก็เม็นครับแล้วพูดรอยนะคุณผู้ชมผ่ากันปเจวต้มแมันลอย Ừ, nó là... Tên bung loyen, dạng. How many songs do you want to know? Bung loyen, bung loyen. Oh, do you want to have a little cup? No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 ,

Hello, Kinder an allen Kinder an den Anh. Kinder, kiao hinh bogao nền. Hinh bogao nền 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 nền. Koi kiao nền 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 nền. Koi kiao nền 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 แมนใช้บ้านตำข่เออใกล้ๆเลยใกล้เอ็นี่านใช้ี่บูรณ์นั่นแหละเข้ามาซื้อดินตำข่ามามาปลูกอย่างมแท่าะได้บินเอาวะเอาวะทำนี่เอาวะนี่ดงบ่เวางเนาะดึงกันยับไปทั้งนั้ยอันนี้มันยังอยู่ฟูกเจ้าเจ้าเห็นแล้วว่าคุณเช้าอยู่ชายชมบูรน่ะเห็นแล้วเออ๋ยวจะวางแล้วนี่ใหม่เจ้าชุมวิชูคอยเด้อเห็นบ่ ูหัวนะเขจิเขิเอาไปบางเงอีเนชิเจ็บปีนั่นเอาด้วยบางด้วยนมาติเจ็ดยังบอกว่าจะมาอ่ใจบอจ่าจะได้ผู้น้อยนามักาีุ่าที่มจ็เนาะโอ้ยใช้ยนางเนาะงยแล้วแล้วบางคนมาติจิเจ็บติดปลาแล้หี่ก็แล้วแหละ ทำมาบัตไทอยดูจ well, e ้าจา้น้อยน่ะบุยากบุยากนบุญเลยแต่สิไป็นอย่งอาบ่เด็กน้อยนะพี่น้องจะได้อันสาวจำน้อยน่ะเราจะนอนไปเลี้ยงนสน้องคอยกสิเจ็ดปีก็กาจะเสียอ้กน้อพี่พี่พี่ยังไ่ได้ปานนอเลนะเไอาไปเลงไว้บ่น้อยแท้ เขาคาเลงกันแล้วทำเท่านี่เอาไปเลี้งไม่ได้บอกใป่นล่าใปลูกไปเอาไลูกคนจีพาไปเอาอันนี้ชิปเจ็ดชิหกมีเบออเออทำชาวโลกนะฮะ เออเออเออบอกิลัดกับสิลัดกับมีอะหรฮะเออทำไดีเออบอกน้องจอดนี่มาทำคอยเห็นบ่เนี่ยทีมงานทีมงานทีมงานคอยฮะ บ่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 จ่อยไปได้มานำ้ำโอ้ย,ลาลายอกินปลาได้บกินปลาได้กินก้อยได้เจ้เลากินน้ำบลาลา่ได้หรอคนไทยเขาบ่กินนั่นเขาบ่กินนิ้หรอกอันนี้คนเล่ากินได้โชคดีโชคดี กินเป็นการะกนเป็นกนคนไทยมเป็นทหารบ้ารนัอร้อยนะเมือเลี้ยงเล่เราได้หุาหุน้ำเื่อกินกเออเราจะเอาเมียนนน้อยตกลงชินเจ็ดชิแดแล้วเอาแล้วก็ร้อยผู้ใดอ้ในี่ไปเอาของ่าัไปเอาูแล้วไปอนแงมันเลยเด้อผมบุ โอ้ยเราได้ปีเลยแล้วบุญตุการในราชิมานีเจะรถเราเองมาถูห้องไปรอเลยมาดึกขึ้นชาวไปต่อเรา่ายังึินซะเท็บมงฟินเทไบปน